ทุกคนคะวันนี้เราจะมาทำข้าวจี่กินกันค่ะ เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะทำด้วยเครื่องทำแซนด์วิชค่ะ สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวจี่กินกันค่ะทุกคน ทำกันง่ายๆนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะ เราทำจากเครื่องทำแซนด์วิชค่ะ คลิปก่อนเราก็เคยทำข้าวจี่ทีนึงค่ะ แต่เราจี่ในกระทะนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องทำแซนด์วิชค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมไข่กันก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่แค่หนึ่งฟองก็พอนะคะ ใครชอบไข่เยอะๆก็ใส่สักสองฟองได้นะคะ ปรุงรสค่ะ พริกไทยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน เราใช้วิธีนี้เพราะว่าต้องการให้ไข่เคลือบข้าวทุกเม็ดเลยนะคะ แต่บางสูตรนะคะ ก็จะใช้วิธีปั้นข้าวเหนียวให้เป็นแบนๆ แล้วก็นำมาชุบไข่ไปปิ้งก็ได้ค่ะ เราจะใช้น้ำมันทาลงบนเครื่องทำแซนด์วิชนะคะ จะใช้เป็นเนยก็ได้ค่ะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ทาน้ำมันลงไปอีกทีนะคะ ป้องกันไม่ให้ข้าวเหนียวติดเครื่องค่ะ อดใจรออีกแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้อร่อยแล้วล่ะค่ะ ระหว่างที่เรารอก็เปิดดูบ่อยๆได้นะคะ ถ้าชอบแบบนุ่มๆก็แค่ข้าวสุกก็เปิดกินได้เลยค่ะ แต่ถ้าชอบเกรียมๆนะคะ อาจจะทิ้งไว้สักหน่อยนึงเพื่อให้เขาเกรียมนะคะ แบบนี้ก็ถ้าใครชอบแบบนุ่มๆก็สามารถทานได้เลยนะคะ แต่เราขอเกรียมๆอีกหน่อยนึงค่ะ ขออีกรอบนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นแล้วก็คีบออกมาได้เลยค่ะ พร้อมอร่อยค่ะ กินตอนร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะ แต่ถ้าเขาเย็นตัวลงเขาจะมีความแข็งหน่อยนึงค่ะ ออกมาแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ทำให้เด็กๆนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะทุกคน ลองทำกันนะคะทุกคนง่ายๆค่ะ ข้าวจี่ไม่ว่าจะทำในเครื่องทำแซนด์วิช จี่ในกระทะ หรือว่าจะใช้จี่กับเตาถ่าน ก็อร่อยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ